สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บสามารถเบ็ดเช่นเคยค่ะ ด้านขวาของเราก็จะเป็นกลุ่มยี่กีนะคะ ที่จะมีแอดมินสลับเปลี่ยนวางเลข แล้วก็มีบอท AI รายงานผลยี่กี 123 และยี่กีธรรมดานะคะ ตอนนี้เรามีทุนอยู่ 18,840 บาทเนี่ยค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นแอดมินสลับกันวางเลขต่างๆ ในรอบต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบล่าสุดที่เขาวางมา คือยี่กี123 รอบที่ 49 นะคะ วางมา 5 กับ 6 เราเอาเลขนี้ไปลองแทงดูเลยนะคะ ว่าจะเข้าไหม กด 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูตามที่แอดมินบอกเลยค่ะ แล้วก็ใส่เลข 5 6 ที่เขาให้มานะคะ เราจะเริ่มเล่นตาละ 40 บาทนะคะ แล้วก็จะทบยอดไปเรื่อยๆ แบบทีละ10ทีละ10อะไรแบบนี้ วางเดิมพันไปเลยค่ะ ไปรอดูผลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
AI รายงานผลมาแล้วค่ะ แล้วเงินก็เข้าแล้วด้วย 7,200 บาท เราไปดูนะคะว่าเลขอะไรเข้า ย้อนขึ้นไปดูค่ะ แอดมินให้ 5 กับ 6 มาค่ะ 6 เข้าทั้งล่างและทั้งบนเลยนะคะ เดี๋ยวรอแอดมินวางเลขกันต่อค่ะ แอดมินวางเลขมาแล้วค่ะ รอบนี้เป็นเลข 0 กับเลข 4 นะคะ ของ 123 เราเอาเลขนี้ไปแทงต่อกันเลยค่ะ กดเหมือนเดิมกับรอบที่แล้วเลยนะคะ ขอเร่งสปีดนิดนึง รอบนี้จะเล่น 50 บาทนะคะ ทบยอดไปอีก เพราะเราได้กำไรมาแล้ว ไปเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาที่ 9,000 บาทนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวเราไปรอดูผลกันค่ะ เราไปดูเลขที่แอดมินวางเลยว่าเข้าไหม แอดมินวาง 0 กับ 4 มานะคะ 0 เข้าล่างค่ะ 4 เข้าบน 0 เข้าล่างนี่ แม่นมากเลยนะคะ กลุ่มนี้ หัวใจแดงรัวๆ รอบนี้แอดมินวางมา 1 กับ 4 ค่ะ เลข 4 มาอีกแล้ว ไปค่ะ เราเอาเลข 1 กับ 4 นี้ไปแทงกันเลยดีกว่าค่ะ กดเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้แอดมินวางมาขนาดนี้แม่นขนาดนี้เราใส่ 60 บาทไม่แน่นอน ทบยอดไปเรื่อยๆ
A few minutes later.
เข้ามาแล้วค่ะ 10,800 นะ เราไปดูผลกันเลยค่ะ เลขที่แอดมินวางมาให้คือ1กับ4นะคะ แล้วก็เข้าจริงๆค่ะ4เข้า4เข้านะคะทั้งล่างทั้งบนเลยแล้วก็1เข้าล่างด้วย นี่ค่ะ4เข้าบน1กับ4เข้าล่าง ตอนนี้เงินเราเพิ่มมาเป็น 35,040 บาทแอดมินวางเลขมาอีกแล้วค่ะไปต่อดีกว่าค่ะ2กับ4รอบนี้ ทำไม4มารัวๆขนาดนี้ กดเหมือนเดิมค่ะรอบนี้ไปที่ ราคา70 บาทเลย เราต้องกล้าลงทุนนะคะ
A few minutes later.
ถึงจะได้กำไร ผลบอทรายงานมาค่ะเงินก็เข้าด้วยเช่นกัน ไปดูเลขที่เข้ากันเลยค่ะ2กับ4เลขอันไหนเข้านะ2เข้าบนค่ะ เงินบวกรัวๆได้ถอนรัวๆแน่นอน แอดมินวางมาอีกแล้วอันนี้ธรรมดาค่ะ1 2 3มาแล้วค่ะ1 2 3ออกมาที่4กับ8นะคะอ้าว4มารัวๆอีกแล้วไปค่ะเราเชื่อแอดมินเหมือนเดิมหัวใจแดงรัวๆแทงไปเลยค่ะรอบนี้คิดว่าจะแทง80 บาทไปเลย ลุยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะที่ 7,200 บาทนะคะ มาเลขไหนเข้า4กับ8นะคะ8เข้าบนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราคิดว่าเราน่าจะพอแค่นี้ก่อนเพราะกลุ่มนี้มันแม่นจริงๆแม่นมาก เราเอาไว้เล่นรอบหน้าดีกว่าเราเล่นแต่พอมีสติดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่เข้าขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาเราจะเสียกำไรไปเฉยๆ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม หวยยี่กีปังๆดีๆแบบนี้นะคะทักมาได้ที่ LINE @samartpro เลยนะคะ เดี๋ยวทางแอดมินอ่ะเขาจะดึงเข้ากลุ่มนี้เอง แล้วเขานอกจากเขาจะมีกลุ่มวางหวยดีๆเขายังมีสูตรยี่กีแจกด้วยนะคะทั้งเป็นยี่กีแบบ Excel แบบไม่ต้องคำนวณเองหรือยี่กีแบบเครื่องคิดเลขอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีให้ตลอด อย่าลืมนะคะทักมาได้ที่ LINE @samartpro เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ Line @สามารถโปร